ครับ สวัสดีครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นการสาธิตการติดตั้ง ตัว Wordpress นะครับ โดยใช้ cPanel ของ Host นะครับ หลังจากที่ล็อกอินเข้าไปยัง cPanel แล้วนะครับ ให้มองหาตัวนี้นะครับ Fantastico คลิกเข้าไปเลยนะครับ ครับ จากนั้นให้คลิกที่ตัว Wordpress ตัวนี้ ต่อมานะครับ คลิกที่ New Installation ตรงนี้นะครับ Install on Domain ก็ถามว่าจะให้ install ตัว Wordpress เนี่ยที่โดเมนนี้ใช่หรือไม่นะครับ ในกรณีที่ทางคุณเป็น ได้ ใช้ติดตั้งบนโดเมนหลักนะครับ ก็เลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ในกรณีนี้ผมจะติดตั้งบน Subdomain นะครับ ผมได้ตั้งชื่อไว้แล้วเป็น wordpress.pudit.com นะครับ นี้ install in directory นะครับ ก็เป็นการ install Wordpress ใน directory นะครับ ในที่นี้คือไม่ใช้นะครับ นั้นครับ admin access data ครับ ก็ใส่ username กับ password ที่จะ ใช้ในการล็อกอินเข้าไปยังระบบ admin ของ Wordpress ครับ ใส่เข้าไปเลย ครับ nickname นะครับ ใส่ชื่อเข้าไปเลยนะครับ Email address ในการที่จะ ในกรณีที่เราลืม password นะครับ ก็ ใส่เข้าไป Site name นะครับ Description นะครับ ใส่เข้าไป Email Account Configuration นี้ครับ ใส่อะไรเข้าไปก็ได้นะครับ ในนี้ผมใส่ info แล้วกันนะครับ ตรง pop email server ตัวนี้ก็ใส่ชื่อโดเมนของคุณเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นค่า default อยู่แล้วไม่ต้องใส่อะไร คลิก install ครับ คลิกอีกทีนะครับ Finish Installation ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการติดตั้งนะครับตัว Wordpress โดยใช้ ติดตั้งผ่านทาง cPanel นะครับ ง่ายนิดเดียวเองนะครับ ลองกลับไปดู เข้าไปดูที่หน้า เว็บกันนิดหนึ่งนะครับ ว่าหน้าตาเป็นอย่างไร ครับ อันนี้ก็คือหน้าเว็บไซต์นะครับที่เป็น เทมเพลต default นะครับ เราสามารถเปลี่ยนแปลงเทมเพลตได้นะครับ ซึ่ง ผมจะได้สาธิตในวิดีโอชุดต่อไปครับ โอเคครับ ขอบคุณมาก ครับ สวัสดีครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นการสาธิตการติดตั้ง ตัว Wordpress นะครับ โดยใช้ cPanel ของ Host นะครับ หลังจากที่ล็อกอินเข้าไปยัง cPanel แล้วนะครับ ให้มองหาตัวนี้นะครับ Fantastico คลิกเข้าไปเลยนะครับ ครับ จากนั้นให้คลิกที่ตัว Wordpress ตัวนี้ ต่อมานะครับ คลิกที่ New Installation ตรงนี้นะครับ Install on Domain ก็ถามว่าจะให้ install ตัว Wordpress เนี่ยที่โดเมนนี้ใช่หรือไม่นะครับ ในกรณีที่ทางคุณเป็น ได้ ใช้ติดตั้งบนโดเมนหลักนะครับ ก็เลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ในกรณีนี้ผมจะติดตั้งบน subdomain นะครับ ผมได้ตั้งชื่อไว้แล้วเป็น wordpress.pudit.com นะครับ นี้ install in directory นะครับ ก็เป็นการ install WordPress ใน directory นะครับ ในที่นี้คือไม่ใช้นะครับ นั้นครับ admin access data ครับ ก็ใส่ username กับ password ที่จะ ใช้ในการล็อกอินเข้าไปยังระบบ admin ของ WordPress ครับ ใส่เข้าไปเลย ครับ nickname นะครับ ใส่ชื่อเข้าไปเลยนะครับ Email address ในการที่จะ ในกรณีที่เราลืม password นะครับ ก็ ใส่เข้าไป Site name นะครับ Description นะครับ ใส่เข้าไป Email Account Configuration นี้ครับ ใส่อะไรเข้าไปก็ได้นะครับ ในนี้ผมใส่ info แล้วกันนะครับ ตรง pop email server ตัวนี้ก็ใส่ชื่อโดเมนของคุณเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นค่า default อยู่แล้วไม่ต้องใส่อะไร คลิก install ครับ คลิกอีกทีนะครับ finish installation ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการติดตั้งนะครับ ตัว Wordpress โดยใช้ติดตั้งผ่านทาง cPanel นะครับ ง่ายนิดเดียวเองนะครับ ลองกลับไปดูเข้าไปดูที่หน้าเว็บกันนิดหนึ่งนะครับ ว่าหน้าตาเป็นอย่างไรครับ อันนี้ก็คือหน้าเว็บไซต์นะครับที่เป็น template default นะครับ เราสามารถเปลี่ยนแปลง template ได้นะครับ ซึ่งผมจะได้สาธิตในวิดีโอชุดต่อไปครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ